กับเจียวสดสมัยทุกวัน ลงไป หัวโจกลงไป ให้หมดเลย อือหือเนี่ย ก่อนนอนได้ดูแบบเนี้ยหลับฝันดีทุกคนเลยใช่ไหมล่ะรู้นะลุยครับ อือหือ อือหืออือหืออือหือ เนื้อเปิดติดเอ็น นี่ ของร้านเขาจัดมาให้หน่อย แบบเนี้ยโอ้โหหลับฝันมีความสุขทั้งคืนลุยครับ อือหือ ก๋วยเตี๋ยวเรือซอยสี่นะฮะอยู่ปากซอยพระรามเก้าซอยสี่ร้านนี้อร่อยมากถึงใน ชามเป็นเรียงเป็นหน้าตับไว้แบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห มั่นใจเรื่องความข้นเลยอย่างนี้อือหือ ลงไปในหมกของเรานะครับ โอ้ย คลุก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 ให้เข้ากันเส้นลงไป มาพร้อมลุยและชามแรก ครับ มาครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้านี้ซอยสี่นะฮะ อยู่ตรงใกล้ๆอะไรนะใกล้ๆรัชดาชิมน้ำก่อน อร่อยมากร้านนี้เคยกินแล้ว โห อย่างนัว แล้วร้านนี้นะฮะ พริกใช้ได้เลยตามใจเรา ขออีกหน่อยเถอะ เพียงเท่านี้ก็ฟิน แล้วเวลากินนะครับ นี่กากหมู เขาเจียวใหม่ทุกวันอือหือกรอบๆกรุบกรับเลย มา เสียงปอแปะปอแปะลุยครับ อือหือ โคตรกรอบอือหือ หัวเขย่าเลยเวลากัดเอง เนอะนั่นแล้ว อือหือ ดูครับ อืม อันนี้ กินเตี๋ยวเรือนะดูหมกตับดิตับนุ่มๆเด้งๆสั่นๆเลย ลุยครับ อือหือ หวานเจี๊ยบหมกเนื้อนุ่มๆหน่อยอือหือลุยฮะ หมกตับโคตรนุ่มเลยอ่ะดูดิ นุ่มสุดๆลุยครับ อือหือ ได้แบบนี้ ฟินลืมเลย ลุยครับ อือหือ อืม หมูกระจก ใส่ลงไป กรอบกรุบกรับเหมือนกัน เสียงป๊อปแปะป๊อปแปะนี่แบบอือหือที่เสียงแบบนี้นะฮะ สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มลุยครับ อือหือ น้ำซึมเข้าไปดีมากเลยนี่นะทั้งกากเจียวนะฮะทั้งหมูกระจกรวมๆกันไป อือหือลุยครับ อื้อหือ โอ้โห อร่อยมาก เวลาให้เนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ เอาใครยังไม่นอนต้องมาม่าลุยฮะ อืม มาบะหมี่ตก หมกเนื้อหมกตับโอ้โหดูความเข้มข้น แล้วดูความหมก อือหือแล้วดู ดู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  โอ้ยเวลากินได้อย่างนี้นี่แบบโคตรฟินเลยนะฮะ เนี่ย หมกเนื้อต้องแบบนี้อือหือควันลอยฉึ่งเลยลุยครับ อือหือ ก้อนเนี้ยเข้มข้นมาก บะหมี่เวลาเจอน้ำตกนะ กับพริกเครื่องแบบเนี้ย มันโคตรได้เลยอ่ะลุยฮะ อืม เส้นกรอบมาก อือหือ นอนไม่หลับนะฮะแนะนำให้เปิดตู้เย็น ลุยครับ อือหือ โคตรได้ ดู อือหือ ดูความหมกที่แท้ทรู สุดๆจริงๆอ่ะแล้วพริกเผ็ดนะดูปาก ลุยครับ อือหือ กับเจียวสดสมัยทุกวัน ลงไป โคตรได้ เนี่ย ครับหมูหัวจกลงไป ให้หมดเลย อือหือ ชามนี้ อัดแน่นไปด้วยสาระจริงๆ โอ้โหเพียบเลยลุยฮะ อืม ฉ่ำมาก เสียงเคี้ยวกากหมูเหมือนเสียงเสียงนับแกะ หลับสบาย เนื้อหมกเนื้อหมกมา สุดๆเลยลุยครับ อ่า สุดๆโคตรได้อืมมา สุดท้ายแล้ว ลุยครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือซอยสี่นะฮะอยู่รามคำแหงซอยสี่นะตรงใกล้กับแยกรัชดามากินเลยโคตรอร่อยให้เยอะเนื้อนุ่มแล้วก็โอ้โห กากเจียวสนั่นปันมากสุดยอดครับ